ปิดท้ายด้วยเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะคุณผู้ชมพี่บอยพีชเมเกอร์ค่ะจะมาชวนทุกคนนะคะไปสนุกกับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างปลอดภัยนะคะกับงาน MONO29 Pattaya Countdown 2022 ค่ะ เตรียมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สุดยิ่งใหญ่นะคะในงาน MONO29 Pattaya Countdown 2022 ที่จัดภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งก็ได้ขนทัพศิลปินชื่อดังมากมายมาร่วมมอบความสุขกันอย่างเต็มอิ่มค่ะ ระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคมนี้ ที่แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ โดยพี่บอยพีชเมเกอร์เนี่ยก็ได้เตรียมโชว์สุดพิเศษมาให้กับทุกคนได้ชมกัน ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม พร้อมรับประกันความสนุกปลอดภัยในแบบ New Normal ค่ะ
สวัสดีครับบอยพีชเมเกอร์นะครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไทยทุกๆ คนเลยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ อยากจะชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ต MONO29 Pattaya Countdown 2022 นะครับ ที่แหลมบาลีไฮพัทยาครับ รับรองได้ว่าที่สุดในประเทศแน่นอนครับ มาเจอกับพวกเราทุกๆ ศิลปินเลยนะครับ พวกเรารอมอบความสุขให้กับทุกๆ คนอยู่ครับ เจอกันครับ
ใกล้แล้วนะคะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่มี plan ไปไหนนะคะ ไปเข้าดาวกับ MONO29 ที่พัทยากันนะคะ